เรามีเหตุผลที่จะขอบคุณได้เสมอ Miracle Morning Podcast สำหรับคนทำงาน อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สิบเอ็ด ว่าด้วยบทความนี้ครับจากหนังสือคนฉลาดเลือกคิดไม่เลือกเครียดครับไม่เคยมีสิ่งใดในชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วไม่ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้เราแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมองตระหนักและนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองได้หรือไม่ก็เท่านั้นคำคำเดียวที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ทุกเมื่อคือคำว่าขอบคุณเพราะคำคำนี้เกิดจากความสำนึกรู้คุณความพอใจความอิ่มเอมและความซาบซึ้งและความรู้สึกที่ดีนะครับและเราไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าขอบคุณแค่กับผู้อื่นแต่เรายังสามารถพูดกับตัวเราเองกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราและกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราก็ได้เพราะในชีวิตเรานั้นมีสิ่งที่เราสามารถรู้สึกขอบคุณได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายความสุขหรือความทุกข์ความหวังหรือความผิดหวังการได้รับหรือการสูญเสียสิ่งที่เป็นไปอย่างที่เราคาดคิดหรือไม่คาดคิดความโชคดีหรือความโชคร้ายความราบรื่นหรือปัญหาสิ่งที่เข้าข้างเราหรืออุปสรรคที่ขวางหน้าเราความสำเร็จหรือความล้มเหลวความสุขสบายหรือความยากลำบากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ล้วนเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมอบบางสิ่งให้แก่ชีวิตเราและเราย่อมมีเหตุผลที่จะขอบคุณได้เสมอทำไมการขอบคุณจึงทำให้เรามีความสุขเพราะการที่เราจะรู้สึกขอบคุณบางสิ่งได้นั้นเราย่อมมองสิ่งนั้นในแง่บวกและตระหนักรู้ว่ามันมอบบางสิ่งให้แก่เราตรงกันข้ามครับถ้าเรามองมันในแง่ลบหรือคิดว่ามันทำร้ายเราย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้สึกขอบคุณแต่เรากลับจะเต็มไปด้วยอารมณ์แห่งความโกรธความไม่พอใจความผิดหวังความเจ็บปวดและความทุกข์บางสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอาจดูเลวร้ายแต่ถ้าเราพยายามหาเหตุผลที่จะขอบคุณมันเราก็จะพบแง่บวกของมันที่ซ่อนอยู่ว่าสิ่งนี้สอนอะไรแก่เราและให้อะไรกับเราเพราะไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วไม่ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้เราแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นตระหนักและนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองได้หรือไม่ก็เท่านั้นเช่นเวลาที่เราผิดหวังความผิดหวังสอนอะไรแก่เราก็คือสอนให้เรารู้จักความไม่แน่นอนของชีวิตไม่คาดหวังกับสิ่งต่างๆมากเกินไปและรู้จักเผื่อใจกับสิ่งใดก็ตามที่อาจเกิดขึ้นหรือเวลาที่เรามีปัญหาปัญหาสอนอะไรแก่เราก็คือสอนให้เรารู้จักเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้เรียนรู้เติบโตและแข็งแกร่งหรือเวลาที่เราสูญเสียการสูญเสียสอนอะไรแก่เราก็คือสอนให้เรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นของเราอย่างแท้จริงทุกสิ่งย่อมเข้ามาและจากไปเพียงแต่จะช้าหรือเร็วก็เท่านั้นและสอนให้เราได้เรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นและปล่อยวางหรือเวลาที่เรามีความทุกข์ความทุกข์สอนอะไรแก่เรา ก็คือสอนให้เรารู้จักอยู่กับความทุกข์พบหนทางที่ดับทุกข์และรู้คุณค่าของความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหรือเวลาที่เราพบเจอความยากลำบากในชีวิตความยากลำบากสอนอะไรแก่เราก็คือสอนให้เรารู้จักต่อสู้ยืนหยัดและฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตและช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ว่าสิ่งแย่ๆใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกแย่หรือเป็นทุกข์เพียงแค่เราหยุดยั้งตัวเองไม่ให้รู้สึกแย่หรือเป็นทุกข์กับมันชั่วขณะและเลือกมองในแง่บวกหาเหตุผลที่จะขอบคุณมันเราก็จะสามารถยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้และใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่เราทุกข์กับบางสิ่งหรือบางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจงรู้ไว้ว่ามันไม่ได้มีแต่แง่ร้ายให้เรามองเพียงอย่างเดียวแต่เราเนี่ยยังสามารถมองมันในแง่ดีได้และมีเหตุผลที่จะขอบคุณได้เสมอเพียงแค่เราจำสิ่งนี้ไว้ในใจเพื่อเตือนสติตัวเองครับทุกครั้งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราย่อมไม่จำเป็นต้องเสียเวลาทุกข์กับมัน แต่สามารถยืนอยู่เหนือความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงในชีวิตได้ด้วยรอยยิ้มครับ เพราะความตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นในชีวิตเรา เพื่อให้อะไรบางอย่างแก่เรา และความสำนึกขอบคุณที่เรามีต่อชีวิตตลอดเวลานั่นเอง คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกๆคนมากๆนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ แคร์ฝากกดติดตามและกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อสังหาสร้างอาชีพ อี พี สิบเอ็ด กล่าวคำว่าสวัสดีครับ